สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coconant Tarot Talks นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเปิดไพ่แรนดอมนะคะ ในหัวข้อเพื่อนจากต่างดาว อยากจะส่งข้อความอะไรให้เราในวันนี้นะคะ ค่ะ ในกาแล็กซี่หรือในจักรวาลของเราเนี่ยก็มีเพื่อนนะคะที่อยู่ข้างนอก อาจจะเป็นมิติอื่นๆนะคะ ที่เราก็ไม่สามารถที่จะเห็นตัวเขาได้หรือเขาก็อาจจะ ดำรงอยู่ในชั้น มิติเบื้องบนนะคะ ที่สูงกว่าเราขึ้นไปนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเขาว่าอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา หรือเขาว่าเฝ้ามองอะไรเราอยู่ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเรา หรืออยากจะเป็นเมสเสจนะคะ ข้อความที่จะเตือนเราในวันนี้ว่า อยากจะให้เรา ทำสิ่งใดหรือเตือนอะไรเรานะคะ เดี๋ยวนี้เรามาเปิดไพ่กัน อันนี้จะเป็นไพ่ชุด Extraterrestrial Oracle นะคะ Extraterrestrial เนี่ยก็คือ สิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกนะคะ ที่ไม่ใช่บนโลกนี้นะคะ อาจจะเรียก ภาษาทั่วไปเลยค่ะ ก็คือที่รู้จักกันว่ามนุษย์ต่างดาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนจากต่างดาวของเราเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรเรา แม่หมออยากจะบอกว่าเขาเป็นเพื่อนแม่หมอนะแม่หมอก็มีความเชื่อในเรื่องของเอเลี่ยนนะคะ เอเลี่ยนก็เหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอาจจะแบบอยากจะสื่อสารเข้ามาในจิตของเราเนาะ แต่บางทีจิตเราก็ยังไม่ละเอียดพอที่จะรับสารจากเขา ดังนั้นแม่หมอก็จะมีวิธีการในการสื่อสารกับเอเลี่ยนนะคะ เพื่อนต่างดาวหรือเอเลี่ยนเนี่ย บางทีเขาก็อยากจะมาพูดคุยกับเรานะ แล้วดูซิวันนี้เขาอยากจะมาพูดคุยอะไรกับเรา โอเคค่ะ นี่นะคะ แม่หมอขอทำสมาธินะคะ สื่อถึงเพื่อนจากต่างดาวหรือเอเลี่ยนนะคะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยอะไรกับเรา หรือพลังงานของ สิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อยู่นอกโลกนะคะ อยากจะมาพูดคุยสื่อสาร อยากจะส่งเมสเสจอะไรมาให้มนุษย์บนโลกนี้บ้างคะ ขอสับไพ่ เพื่อนจากต่างดาวคะ อยากจะบอกอะไรเรา Cosmic Lamp Ultimate Truth ตะเกียงหรือโคมไฟแห่งจักรวาลนะคะ เพื่อนต่างดาวของเราเนี่ยเขาก็อยากจะสื่อสารว่าเขาได้ส่งตะเกียง แห่งความสว่างมาให้เราแล้วนะคะ คนที่ ผ่านค่ำคืนแห่งความมืดมิดอย่างเช่น Dark Night of the Soul Dark Night of the Soul เนี่ยก็จะเป็นเหมือน ค่ำคืนแห่งความโหดร้าย แห่งความชอกช้ำขมขื่น ใครที่กำลังมีทุกข์ มองหาทางออกไม่เจอ หรือยังมองไม่เห็นแสงสว่าง ทุกอย่างมันมืดมิด สับสน คลุมเครือไม่ชัดเจน เขาบอกว่าเขาจะส่ง แสงไฟหรือโคมไฟ ส่องสว่างมาให้ค่ะ หรือถ้าใครเนี่ยผ่านคืนนั้นไปแล้วเนี่ย มันมีแสงสว่างมาแล้ว โคมไฟเนี่ย มันเป็นโคมไฟที่ ความเป็นจริงของชีวิต
หรือแสงสว่างของธรรมะนะคะ เหมือนเขาให้เข้าทางตื่นรู้ทางธรรมะ
โคมไฟที่จะส่องให้คุณเห็น คำตอบ และเข้าสู่ ความจริงของชีวิตค่ะ คุณจะยอมรับความจริงได้ คุณจะสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่บนโลกแห่งความจริง เขาบอกว่าสิ่งที่เลวร้ายทั้งหมดทั้งมวลหรือเวรกรรมที่คุณได้เจอประสบพบเจอเนี่ย มันคือค่ำคืนอันโหดร้ายเนาะบางคนอาจจะเจอเรื่องของความทุกข์ยาก ลำบากใจ การงานโดนออกจากงาน หรือโดนบีบให้ออก หรือ ธุรกิจอาจจะมีความเขาเรียกว่า โดนโกง หรือมีเรื่องที่เราแบบเผชิญกับปัญหาในเรื่องของ หาเงินไม่คล่อง หรือการเงินสะดุด เงินขาดสภาพคล่อง หรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นเรื่องของ ความรักที่ มีปัญหา มีความเคลือบแคลงระแวงกัน หรือมีความเขาเรียกว่า เหมือนใกล้จะจบกันไป จบความสัมพันธ์ หรือห่างเหิน กันไป หรือถ้าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกนะคะ มีความไม่เข้าใจกัน ลูกออกห่างตีตัวออกห่าง ไม่เข้าใจแม่ แม่ไม่เข้าใจลูกอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ของครอบครัวในเรื่องของพ่อแม่ปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ มีความน่าเบื่อหน่ายน่ารำคาญ หรือมีโรคภัยที่ผจญเข้ามาในชีวิตของครอบครัวนะคะ ทุกอย่างมันเป็น dark night ที่แบบเราหนีมันไม่ได้เลย ทั้งชีวิตนี้เราจะต้องเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด หรือต้องเจอหมดทั้งทุกอย่างนะคะในชีวิต ดังนั้น ให้เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวในสิ่งที่มันไม่แน่ไม่นอนที่จะเกิดขึ้นนะคะ และในส่วนของ Cosmic Lamp เนี่ย ก็คือตะเกียงส่องนำทางชีวิตแห่งจักรวาลนั่นเอง เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะส่อง ทางให้เธอ ฉันจะนำแสงเนี่ยมาให้เธอผ่านพ้นค่ำคืนอันโหดร้ายนั้น มาให้เธอข้ามผ่านและอยู่บนความจริงแห่งโลกใบนี้ เธอจะยอมรับได้ในความเป็นจริงในทุกๆสิ่ง ที่เธอจะผจญและเจอ และเธอจะผ่านพ้นแก้ไขปัญหาได้ ฉันจะส่ง สิ่งแสงเนี่ยมานำทางเธอ ให้เธอผ่านมันไปได้ด้วยดี นะคะ เรามาดูกันต่อว่า เพื่อนจากต่างดาวของเราอยากบอกอะไรเราอีก อยากบอกอะไรเราดีคะ ทางออกนั้นคืออะไร ขอเพิ่มเติมนะคะ ทางออกที่ท่านจะบอกว่าหรือแสงนำทางที่ท่านจะให้เราเนี่ย ทางออกนั้นคืออะไร Mountain Endurance เรามาดูกันต่อ ความอดทน Mountains ก็คือภูเขาสูงสูงใหญ่ อันนี้ภูเขาที่เพื่อนเพื่อนเอเลี่ยนบอกว่า อันเนี้ย มันเหมือนเป็นแหล่งที่มาของเขาอะเขาอาศัยอยู่แถวแถว ภูเขาหรือข้างล่างนี้อะค่ะ จริง ๆ นะ บ้านของพวกเขาหรือบ้านของเพื่อนจากต่างดาวเนี่ยเขาอยู่แถบแถบภูเขาที่อยู่ข้างล่างลงไป แล้วเขาบอกว่า ตรงเนี้ย มันเป็นภูเขาที่สูงชัน เขาบอกว่าอยากให้เราอะมองไปข้างหน้า มองไปยังความสูงของภูเขาว่ามันแบบ มันใหญ่ มันแข็งแกร่ง แล้วเราจะต้องเผชิญกับความลำบากเวลาเราปีนภูเขาขึ้นไปเนี่ย มันจะแบบ มันลาดชัน มันเหนื่อย มันต้องต้านกับแรงโน้มถ่วงหลาย ๆ อย่างนะคะ เขาบอกว่าให้อดทนค่ะ ให้อดทนเฝ้ารอ เนี่ย แสงเนี่ยมันออกมาจากบ้านเนี่ย บ้านของเขา ก็คือให้อดทน ผ่านพ้นสิ่งนี้ไป อดทนอีกนิดนะ อดทน มันจะจบละ ไอ้ความยากลำบากนั้นหรือทุก ๆ อย่างเนี่ย ถ้าเราเข้าใจและยอมรับมัน แล้วก็ค่อยๆมีสติในการแก้ปัญหาในหรือไม่ต้องไปตื่นตระหนกหรือก็เดี๋ยวมันจะมีทางออกมาเองเนี่ยค่ะ แสงที่พุ่งออกมา แล้วบอกว่าถ้าคุณได้ผ่านจุดตรงนั้นแล้วมันทุกอย่างมันแก้ได้แก้ไขได้อย่างสำเร็จแล้วคุณไปยืนอยู่บนเขาบนยอดเขาเนี่ย ให้ใช้เวลามองย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงมองลงไปมองทางลงมันสบายมากเลย คือถ้าคุณมองทางขึ้นมาเหนื่อยใช่ไหม ท้อใจ แต่มันต้องไปมันต้องผ่านไปอะ แต่พอเราถึงจุดยอดของเสายอดของภูเขาแล้วอะมองทางลงไปอะถ้าเป็นทางลาดชัน อาจจะมีดอกไม้ มีต้นหญ้า มีลมเย็นๆผ่านสบาย นั่นแหละค่ะ คือทางที่คุณผ่าน ความยากลำบากมาแล้ว แล้วมันจะเป็นทางสบายค่ะ เขาบอกว่ามันจะเป็นทางสบาย คุณไม่ต้องห่วงเลย จุดจบของปัญหาเนี้ย มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คุณจะเบาสบายโล่ง คุณอย่าลืมนะคะว่า เขาเฝ้ามองและเป็นกำลังใจให้เราอยู่ เขามองเห็นเวหรือทางที่มันจะแบบ ที่เราอะจะผ่านไปได้ แต่เราอะมองไม่เห็น เพราะเราอยู่บนโลกใน 3D ก็คือ 3 มิติ เขาอยู่ใน 5D ก็คือ 5 มิติหรือ 6 มิติขึ้นไป มิติที่ 4 ขึ้นไป ดังนั้นก็เหมือน GPS อะคือเราสามารถมองเห็นทางที่มันจะรถติดหรือมันจะรถโล่งใช่ไหมคะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยในเส้นทางเดินของชีวิตอะเรามองไม่เห็นหรอกว่าทางไหนมันจะลำบากทางไหนมันจะสบาย แต่แค่ว่าถ้าเรามีธรรมะในใจ เรามีสติ เรามีศีล เรามีธรรม เรามีภาวนา เรามีคู่มือ หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ตะเกียงที่เขาส่องสว่างเนี่ย เรามีทุกอย่างแหละ มันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ตรงนี้ โอเค แล้วมาดูกันต่อ เขาอยากจะบอกอะไรเราอีกอะ อีกนานไหมคะ หรือมันจบแล้วทุกอย่าง มันได้เลิกหรือยัง มันผ่านแล้วใช่ไหมคะ หรือยังไง มีอะไรที่จะแนะนำเราอีกไหมอุ้ย The Sun นี่ไง Hope and Brightness นะคะ มันคือแสงสว่างอะโอ้คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเขาจะทำให้คุณสว่างเลยแหละ คือ คุณจะผ่านคืนค่ำคืนอันมืดมิดขึ้นมา แล้วมันเป็นแสงสว่างเนี่ย The Sun มาละ ความหวังความสำเร็จความแสงสว่างมาแล้วค่ะ คุณไม่ต้องห่วงเลย ชีวิตนี้ มีเพื่อนของเราคอยให้กำลังใจแล้วก็ทุกอย่างมันจะไปได้สวย มันจะไปได้สวย ซอส พลังแห่งซอส พลังแห่งจิตวิญญาณ พลังที่ทำให้คุณลุกสู้ขึ้นมาใหม่ ฮึดขึ้นมาใหม่นั่นเอง แม่หมอเขาเพิ่งผ่านช่วง Dark Night มานะคะ Dark Night of the Soul มันท้อแท้ในชีวิตมาก จนเราไม่รู้ว่า เรามีประโยชน์แล้วมีคุณค่าไหมในตัวเรา แต่สุดท้าย แม่หมอก็มาเจอไพ่ Oracle ชุดนี้ค่ะ Extraterrestrial เหมือนเพื่อนส่งมาบอกว่า มาเปิดฉัน มาเปิดฉันสิ ฉันจะบอกทางให้ แล้วรู้ไหมคะว่าพอเราได้มาเราอ่านคู่มือสนุกมากๆเลย คู่มือที่เขาให้มาอันเนี้ยแม่หมออ่านก่อนนอนเมื่อคืนนะ มันเป็นเรื่องที่แบบ เรารู้สึกว่าเราได้ผจญภัยไปกับเขาอะ เขามาปลอบประโลมเรา เขามาให้คู่มือให้ชีวิต ที่แบบเป็นแสงให้กับเราอะค่ะ เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆนะคะ ดังนั้นอยากจะบอกว่า เพื่อนต่างดาวเนี่ย เขาถ้าเป็น light starseed เป็น light worker starseed เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานขาวนะคะ เขากำลังจะเข้ามาช่วยเราแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าคุณจะผจญกับความทุกข์ยากหรืออะไรให้นึกถึง ให้บอกเพื่อน ให้บอกเขา หรือภาวนา หรืออธิษฐาน หรือบอกในใจก็ได้บอกว่า คน เพื่อนจากต่างดาว หรือ มิติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าเราที่เรามองไม่เห็นทางแต่เขามองเห็นนะช่วยมาบอกหรือดลบันดาลให้เราได้เจอทางสว่างหรือส่งแสงมาให้เราทีนะคะ เขาจะอยู่ช่วยค่ะ เขาจะรับรู้ถึงการคำขอของเราแล้วเขาจะลงมาช่วยนะคะ อันนี้แม่หมอไม่ได้พูดแบบ อันนี้คือเจอในประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ เรามาดูกันต่อ สุดท้าย Hell <laughs> ไฟค่ะ Getting go of judgment มันก็เป็นสัจธรรมอะค่ะ คือ สุดท้ายเราก็จะโดน judgment นะคะ ในวันหนึ่ง เขาบอกว่ามันเป็นยุคสุดท้ายแล้วอะของโลกเราตอนนี้นะ ถ้าเรายังปฏิบัติแบบ เดิมๆกันอยู่อะ ยังไม่ปรับวิถีชีวิตจิตวิญญาณให้ดีขึ้น ปรับคลื่นความถี่ของเราให้มันสูงขึ้น สุดท้ายค่ะ ใจเรามันก็เผาผลาญใจเราเอง ถ้าเรา ไม่เปลี่ยน ไฟนรกมันก็จะกัดกินใจเราเองนะคะ คนที่รู้ตัวว่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง หรือยังรู้สึกว่าตัวเองยังเผาผลาญชีวิตของตัวเอง ยังอยู่ในความมืดความเศร้าแล้วออกมาไม่ได้ ยังคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ ไปมีความหวัง คือมันท้อแท้มืดมัน โลกมันมืดหม่น แล้วก็มองว่าคนอื่นดีกว่า คนอื่นดีกว่า คนอื่นมีอะไรมีรวยกว่า คนอื่น ดูมี value ทำอะไรก็ success ทำไมเรามันอยู่กับที่หรือมันถอยหลัง คุณกำลังเผาผลาญจิตใจของคุณเองนะคะ ดังนั้นให้ปรับเปลี่ยนวิธีคิด ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับคลื่นพลังงานใหม่หมดเลยค่ะ คุณกำลังโดนเพื่อนบอกนะคะ อันนี้ก็คือเขาไม่ได้ปลอบแบบซอฟๆนะคะ เขาบอกว่าจิตใจนี่แหละ หรือคุณกำลังเผาผลาญใจเราเอง คุณก็จะเจอสิ่งที่ตัดสิน จักรวาลเขาก็จะส่งสิ่งที่มันมืดหม่นมาให้คุณ ถ้าคุณไม่ปรับพลังงาน อันนี้นะคะก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องพลังงานหรือจักรวาลนะคะ ไปหาชมได้ใน YouTube นะคะ มีท่านผู้รู้กูรูหรือโค้ชหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เขาพูดเรื่องจักรวาลเรื่องพลังงาน ปรับคลื่นพลังงาน ปรับความถี่นะคะ หรือเราสามารถที่จะ ฝึกตนนะคะ ฝึกฝนจิตวิญญาณ ด้านจิตวิญญาณนะคะ อันนี้ลองไปหาฟังใน YouTube ในโค้ชต่างๆ แต่ก็ขอให้เลือกฟังในโค้ชที่เขามีความรู้จริง ๆ นะคะ อันนี้เราค่อยๆเลือกไปแล้วค่อยๆฟังไปอันไหนใช่ หรือถูกจริตหรือรู้สึกว่าฟังแล้วมันแบบเพิ่มพลังงานบวก หรือปรับความถี่ให้เราได้สูงขึ้นน่ะ ก็ฟังต่อนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่นะคะ ฟังแล้วมันขัดๆยังไม่เข้าใจ อันนั้นก็ให้หยุดฟังไปก่อนนะคะ หาโค้ชที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าเราถูกจริตกับโค้ชคนนั้นก่อนนะคะ อันนี้เบื้องต้นนะคะ หรือเดี๋ยวถ้า แม่หมอ อาจจะทำคลิปที่แบบเป็น extraterrestrial เพิ่มนะคะ จะมาสอนในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้น หรือว่าอาจจะมาแนะนำหรือแบ่งปันนะคะ ในความรู้ด้านนี้มากขึ้นนะคะ อ่ะโอเค เรามาดูกันว่าแล้ว เพื่อนอยากจะบอกเรื่องอะไร คือตอนนี้โลกเรามันกำลังวุ่นวายเนาะ เพื่อนกำลังจะมาเตือน message บางอย่างเกี่ยวกับโลกนี้ด้วยนะคะ ว่ามันกำลังจะร้อนเป็นไฟนะ Hell นะคะ ก็คือ มันจะเกิดอะไรที่แย่แล้วก็ร้อนเป็นไฟขึ้นมา โอ้โห extraterrestrial มาเต็มเลย Cosmic Guide โอเค อ่ะเขามาบอกแล้วค่ะว่าเขาอยู่นะคะ เขาอยู่แล้วเขามาจริง ๆ ค่ะ เขาจะมาจริง ๆ เขาจะมาช่วยเราหรือเขาจะมาทำให้เราตื่นรู้ให้ได้นะคะ awakening นะคะ ก็คือการตื่นรู้ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ อันนี้ มากันเต็มเลย เขาจะมาไกด์เรามาบอกเรานะคะ ขอให้เราได้ ตั้งจิตนะคะ นึกถึงเขานะคะ ขอความรู้จากเขานะคะ บางทีอะความรู้นั้นมันจะดาวน์โหลดเข้ามาในตัวของเราเลยนะคะ เราจะรู้เลยว่าอะไรที่แบบมันใช่หรือไม่ใช่สำหรับเรานะคะ อะไรที่มันตัดได้นะคะ เราก็จะสามารถตัดได้เลยนะคะ ก็คืออยู่ๆอะสิ่งความสัมพันธ์ที่บางทีอะ หรืออะไรที่มันยังตัดสินใจมันคาราคาซังตัดสินใจไม่ได้วันดีคืนดีเขามาปุ๊บเข้าหัวเลย โอเค ฉัน รู้แล้วฉันตัดได้ละคืออยู่ๆมันก็ตัดได้เองเลยค่ะ หรืออยู่ๆก็รู้เองเลยค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรต่อ1 2 3 4จริง คือมันเป็นสิ่งที่ Amazing นะ หรือมันเป็นสิ่งที่มันน่าแปลกประหลาดกับชีวิตของเรานะ แต่ถ้าเราเชื่อเรื่องของเพื่อนต่างดาวของเราตรงนี้ มันจะได้ในสิ่งที่บางทีเราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ โอ้ขอบคุณ เอเลี่ยนที่อยู่รอบๆเรามากๆเลยนะคะ เขามาให้กำลังใจจริงๆนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกหรือมิติที่4ขึ้นไปนะคะ 4 5 6 ขอให้ เขาได้มาปกป้องและบอกทางแล้วก็เป็นไกด์เดียนนะคะ เป็นไกด์ ให้กับเรานะคะ อยู่กับเรานะคะ คอยบอกเราคอยดาวน์โหลดข้อมูลที่เป็นความรู้ที่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะออกจากปัญหาหรือทุกๆสิ่งนะคะ ให้เกิดความแสงสว่าง ให้เกิดเป็น สิ่งที่เกิดประโยชน์กับชีวิตเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อาจจะมาเปิดไพ่ในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือจะมารีวิวนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องดูกันต่อนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ